หวานใจ ขวัญใจประชาชีประชาชนประชาชายประชาทุกคนทุกคนที่จะ ชอบเมคาฮิบาริโอ้โหไง คือจะบอกถ้าใครจะใส่แบบเบียวๆทุกนิ้วทุกอันก็ถ้าคนนิ้วใหญ่อะนะ ใส่ไปก็ดูเป็นความแบบแฟชั่นอยู่นะแล้วผมใส่ให้แม่งครบ7นิ้วเลย นี่ดู <laughs> แต่ผมเป็นคนนิ้วเล็กไงเฮ้ยมันเปียวอยู่นะแบบว่า ใส่ครบว่าเท่ว่ะ อยากใส่ครบว่ะ เนี่ยโอ้โหเป็นไง <laughs> เฮ้ยเท่ว่ะเบียวว่ะเบียวจ้าแต่แบบเบียวจ้าโอ้โห ใส่ได้สุดก็คือ นิ้วโป้งแล้วมั้งเนี่ยเนื้องานนะครับอันเนี้ยของแหวน Vongole รุ่นเนี้ย ทำออกมาแบบว่า คือค่อนข้างผมว่าค่อนข้างดีเลยอ่ะมันเป็นเหล็กรายละเอียด detail คือแบบชัดทุกอันนะครับทุกคนดูดิ มันชัดทุกอันนะครับว่าอันนี้คือแบบ แกะสลักลายมันไม่ใช่การแบบว่าแปะ texture ลงไปเฉยๆอ่ะดูนี้คือแบบ ของลิขสิทธิ์แท้ด้วยครับกาชาแล้วตอนนี้ผมคิดว่าราคาของทุกอันน่ะมันน่าจะแบบว่า ขึ้นแบบ ไปมากๆแล้วล่ะการจุ่มกาชาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าใครแม่งจะจุ่มแล้วแบบว่าดวงแม่งจะได้ครบแม่งแบบหมุน7รอบ7อันแบบไม่ซ้ำมันอาจจะมีเว้ยแต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันอาจจะน้อย ไม่ใช่กูแล้วคนหนึ่ง จริงๆถ้าเกิดว่าใส่ไม่ได้ก็เอาไปใส่ตู้โชว์นะครับไปล้อมรอบตั้งแบบนี้เลยเท่ๆสวยๆนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าตอนนี้นะครับว่าทั้งหมดของ แหวน Vongole Ring เนี่ยยังจะมีจัดจำหน่ายหรือว่าให้จุ่มกันอยู่ไหมผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า ที่ร้านของ Kudo Store Model อ่ะเขามีให้เลยแบบครบแบบทั้งเซ็ตโดยที่เราแบบไม่ต้องเลยนะไม่ต้องไปตามหาใดๆอะไรเลยนะครับผมคือเนี่ยเซตนี้เลยทั้งหมดทั้งเซตนี้ที่ผมโดนมานะครับประมาณ 3,900 บาทนะครับผมทั้งเซตนี้เลยก็ใส่ไม่ได้หรอกแต่มันจะมีรุ่นที่ผมใส่ได้อยู่เหมือนกันนะครับอันนี้คือ ปุ๊บผมให้ดูก่อนเป็นแหวน Vongole Ring ที่ ซื้อมา กับตัวซึนะที่เป็นเรซินนะครับ แล้วก็เขาแถมให้มาอันนี้ก็จะเป็นผมบอกว่าผมพูดเลยว่า detail อ่ะค่อนข้างที่จะแตกต่างนิดนึงกับสองวงนี้เห็นไหม ผมว่า อันเนี้ย มันจะเป็นแบบเห็นปะใส่ข้างในแต่อันเนี้ยคือมันจะเป็นทึบฟ้าเห็นปะ ความที่เป็นแบบ การแกะสลักอะไรอย่างเงี้ยด้านข้างอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะมันเหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยผมอ่ะมันอันเนี้ยมันใส่ได้ดูเลยทุกคน ผมใส่ได้มันแบบพอดีกับนิ้วนี่ไงใส่แหวน Vongole Ring แต่อันนี้มันใส่ไม่ได้มันใหญ่ไปควรเป็นแหวนที่โชว์หรือเปล่านะอันนี้ข้างในเขาทำทึบฟ้าไปเนี่ยของผมมันก็จะเป็นแบบ ใสๆใส่ได้ด้วยเท่ๆนะครับผมใครอยากได้เซตนี้นะครับผม 3,900 บาททักไปเลย Yokudo Figurestore